พี่ นะพี่นะ
ฮะ
เปิดคลิปให้หน่อย
ว่า เปิดคลิป
เปิดคลิปให้หน่อยเดี๋ยว คนดูรออยู่คอมเมนต์ขึ้นแล้วเปิดคลิปให้หน่อยครับ
อันยองมาสีโสสวัสดีครับผมเราเทียคลิปที่อะไรเนี่ย
มืออาชีพ
ไม่อันนี้ทำอะไรเนี่ยยังไงต่อ
ไม่ผม ใช่บอกว่าพี่อยากทำสีผม
อ่า
ผมก็เลยเฮ้ย พี่เราอยากทำสีผมแม่งอยากให้พี่อ่ะพาผมไปดูพี่ทำสีผมด้วย
อ่า
ให้รู้ว่าเฮ้ยทำสีผมเนี่ยทำอะไรบ้างวะ กัดผมไหมย้อมสีไหมทำ
ไอ้ที่แม่งมากับเป็นกระบวนการความรู้เลยสัตว์
ช่องเราเป็นสารคดีช่วงนี้เป็นช่วงสารคดีสีผมนะฮะ
แล้วจะบอกว่าสารคดีนี้สารคดีปลอมเลยเหี้ย
What the fuck ผมก็เชี่ยเราเป็นช่องยูทูบเบอร์ที่เรากำลังจะดังไต่เต้าไปเรื่อยๆแต่เราจะทำธรรมดาไม่ได้
ยังไง
เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานที่รอ มันที่เรานัดกันไว้ทำที่ร้านนะพี่นะ เลือกว่าเราจะทำสีอะไรบ้าง
อันนี้
ผมจะให้พี่ผมไม่อยากแกล้งพี่เกินผมเห็นในคลิปพี่แล้วพี่โดนกระทำแบบโอ้โห หลายอย่าง
อันนี้คือต้องบอกว่าเราไม่ได้ทำคนเดียว
ทำคนเดียว <laughs> เป็นพี่ทำผมทำสีผมคนเดียวแต่ผมกับทีมงานจะเลือกสีให้พี่แต่ผมไม่อยากแกล้งแบบไม่อยากแกล้งมากเพราะว่าให้พี่เลือกสีที่พี่ชอบเนี่ย5
แล้ว
สี เยอะกว่าสีเบเยอร์อีก นะ
สัตว์สีเบเยอร์ด้วยนะไอ้เหี้ยเขาสปอนพูดมาอย่างกับเขาสปอนเซอร์
<laughs> แล้วก็ จะมีอีกเกมนึง เราบอกเลยดีไหม
เอาเซอร์ไพรส์ไว้เอาเซอร์ไพรส์
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ตากล้องผมอยากเซอร์ไพรส์ผมเก็บไว้ก่อนอยากดูแล้วไปได้หรือยัง
เอาไปดิไป
ไป
ตอนนี้เรามาอยู่กับร้านสปริงไทม์แล้วนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ทางนี้ แล้วตอนนี้ก็คือเราอยู่กับพี่ปอนเป็นเจ้าของร้านสปริงไทม์นั่นเอง
ครับผม
คือด้วยความที่แบบว่าตอนนี้เรามากันที่ร้านสปริงไทม์ก็คือเอาส่วนตัวผมอยากย้อมผมอยากเปลี่ยนลุคตัวเองหน่อย
อ่า โอเค แต่ว่าในแบบ
โดย
random ใช่ไหม
ใช่เป็น random ที่ผมตกลงกับทีมมือฉมังของผมไว้
เป็นทรงไซตามะใช่ไหม
แต่ผมเห็นด้วยนะกับทรงไซตามะผมเห็นด้วยนะคุณนัท
แล้วถ้าเกิดกูโดนมึงโดนด้วยนะ
ไม่ถึงว่าผมเปลี่ยนทรงเนี่ย ชอบทรงนี้เลยเปลี่ยนทรงเนี่ย
อันนี้ก็คือเอาจริงๆนอกจากวันนี้คือเราจะต้องสุ่มกันด้วยใช่ไหมสุ่มเรื่องสีผมแล้วก็สุ่มเรื่องทรงผมและที่พิเศษไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม
ใช่
มึงบอกเขาไปสิ ว่าคนที่กำหนดดวงชะตาเราในวันนี้คือใคร
เราทีมงานมือฉมังที่นั่งอยู่ข้างหลังเห็นผ่านกระจกมันจะรู้เลยหน้าตาเป็นไงคนนั้น
และคนที่พิเศษกว่านั้นคือเจ้าของร้าน
คุณช่าง
ด้วย อ้าวพี่ไม่ใช่เหรอเนี่ยอ้าวโอเคสวัสดีครับ สนใจรับสมัครพนักงานเพิ่มไหมครับพี่
ไม่ครับผม
โอ้โหตัดเลยอะ ตัดเลยอะ
ไม่มีแวะคิดเลย ไม่ครับ
ตัดทิ้งเลยอะเมื่อกี้
ลงตัวแล้วตอนนี้
โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับไป อ่ะแล้วตอนนี้เรามาถึงการสุ่มรูเล็ต ดวงชะตาแล้ว
ใช่ผมจะเป็นคนกำหนดของพี่คนแรกเลย
มึงเอาคนแรกเลยเหรอ
คนแรก การตามคนนี้
อ่ะสีแรก
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มิวทีพี่
ว้า
สีชานมโอ้ยโอเคอยู่
โอเคอยู่
อุ้ยคิมิโนโตะ
ให้ มาต่อเลยไปคุณภูมิ
นั่นแน่ โอ้ยอย่าง <laughs> ผิดพลาดยังไงขอโทษไว้ก่อนเลย อ่ะมา
เขียวนีออนนะพี่
อย่าเพิ่งพูด
บาดใจ
อะไรอ่ะแดง
แดงเดียว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
สวัสดีมุก
รีมูฟเลย
ขออนุญาตนะคะ
ตอนนี้เหมือนไอ้นี่ไว้ถือพานทำขวัญหน้าอยู่ กำลังจะบวชอะไร
ว้าย
เขียวนีออน โอ้บาดใจอ่ะ
ส่งสีบาดใจ
บาดใจอ่ะ
ไอ้เฮียเก็กโค ทุกคนเตรียมดูเลยนะครับถ้าเกิดผมได้สีเขียวนีออนผมจะคอสเพลย์เป็นเก็กโคใน Valorant
เอาพูดแล้วนะ
พูดไปงั้นแหละ
ภาพแบบว่าขับรถเมื่อคืนเปิดไฟหน้า
อ่ะสีสุดท้ายแล้วมาดูซิเลขาตัวเองเนี่ยจะเป็นยังไง อะไรอ่ะ
เย้
โทโดโรกิได้แน่นอน
อันนี้เป็นทรงผม เดี๋ยวผมเปิดให้ก่อน ขอโทษอีกที
skinhead มาสักทีเถอะ
อันเดอร์คาร์
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เลือกเลย
ไม่คือประเด็นอะบางทรงอะ
แต่พี่มีทรงในใจไหมผมให้พี่เลย
อ่ะทรงในใจใช่ไหม เอาก็ทรงทั่วไปแหละทรงทั่วไปนั่นแหละ1 ถึง 5
ใจน้อง
ขอยูกิโอได้ไหมยูกิโอ
ยูกิโอนี่ต้องเซตเลยนะ
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
Classic Fade นะครับ Classic Fade
ถ่ายใหม่ดีกว่า
โอ้เอาใหม่เอาใหม่ โพสต์มีลบทิ้งเลย
โอเคมาคนต่อมาคนต่อมาเจ้าของร้านต้องคนสุดท้าย
ปิดท้าย
แต่พอเจ้าของร้านเปิดมาทรงยูกิอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันเลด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 ดูที่เลขาตัวเองเนี่ยจะยังไง
มันถ้าได้ skinhead พี่ตัดเลยป่ะจะได้ไม่ต้องย้อมไม่เสียเวลาเลย
จริงพี่
ถ้าได้ skinhead ฟุตที่ถ่ายมาเมื่อกี้แม่งหาย
ทรงผมโมลิลัน สิ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว
อีเตอร์ว่าไงจ๊ะเอาสิ
อยากได้สีอะไร
เอาอะไรก็ได้ที่ไม่ทุเรศอ่ะ
ไม่มีนะพี่เลือกมาอย่างดีไม่มีอะไร
มึงเนี่ยมือขวากู ดูซิว่ามือขวากูจะทำให้กูผิดหวังไหม เอ้ย จับเลยนี่แหละส่งมาเป็นมือขวากู แอดเกเทาหม่นมาสิ โอ้ยกราบเลยเว้ยมาหนึ่ง สอง สาม
ได้เลยครับได้ น้ำเงินนีออน ขอให้พี่โชคดีนะครับ พี่นัทครับผมอยากให้พี่ได้ยูกิโอมากเลยนะพี่ได้ไหมขอยูกิโอให้ผมนะยูกิโอนะ ยูกิโอนะพี่
เตรียมซื้อดูเอลดีที่กูด้วย
ได้เลยพี่ผมเอา Photoshop มาแปะให้ยูกิโอได้ละได้ละ ขอโชคดีนะพี่ขอโชคดีนะพี่ ผมรักพี่นะ
มันได้จริงไงพี่ประเด็นอ่ะ
นี่ไงพี่ผมได้จริงเห็นไหม
ก็คือมันได้จริงด้วยไง
ผมมากระดวงไง
ตอนนี้คราวนี้จะเป็นคนที่กำหนดดวงชะตาพี่จริงๆแล้วก็คือจะเป็นพี่ปอน โอ้ยเสียวอ่ะเสียวอ่ะพี่
ต้องถามก่อนว่าอยากได้สีอะไรในใจอยากได้สีอะไร
ถ้าเกิดเป็นสีในใจผมอยากได้แบบเป็นโทนแบบเทาๆอะไรประมาณนี้เทาหม่นอะไรประมาณนี้
เทาๆได้ครับวันนี้เราจะทำสีดำกันนะครับ
บอกแล้วโมเลคิดแย่
กล้วยทอดอร่อยมากเลย
Undercut โอเค โอเคแล้วเราก็ได้ทรงผมทั้งหมดไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงไปดูกัน
เนี่ยอยากจะรู้ว่าพี่นัทเนี่ยตัดผมเอ้ยไม่สิทำสีผมบ่อยไหม
ถามว่าบ่อยไหม ก็เคยมันมีอยู่ช่วงนึงอ่ะเขาเรียกว่าเป็นช่วงนะไอเราที่มีเราชนะไออะไรนะโครงการอ่ะ
คนละครึ่ง
คือช่วงนั้นพี่รู้สึกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยไหนๆได้เงินแบบเงินถุงเงินถังอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วของโครงการ ใช้สบายเลยตอนนั้นอ่ะ
พาว
ย้อมสีละอาทิตย์อ่ะ
ยังรอดมาได้ถ้ามะเร็งไม่กินหัว
โอ้ยเด็กเว้น ก็นั่นน่ะสิ
สีแรกสีอะไร
ถ้าเกิดสีแรกที่ย้อมในชีวิตเลยใช่ไหม มันเป็นแบบโทนแบบ บอลมาฮอกกานี่มั้งสีโทนออกน้ำตาลแดงๆหน่อยอันนั้นสีแรกในชีวิตเลยที่ย้อม
สีที่สองอ่ะ
สีดำ
สีที่สองที่ย้อมเหรอ
สีที่สองนี่ไม่ควรมีนะ
แล้วสีที่สาม
สีสามนี่
เอาเป็นว่าสีที่สองที่แบบว่าย้อมจริงจังเลยก็คือ บอลเข้มคือจะบอกว่าพี่อ่ะรู้จักกับพี่ปอนมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ ถามว่าเพิ่งได้มาเจอกันครั้งนี้อันเนี้ยครั้งแรกเลย แต่ว่าที่ผ่านมาที่ไม่ได้มาเพราะส่วนหนึ่งคือไกล
ต้องถามด้วยว่ารู้จักพี่จากไหนครับ
ใช่ใช่
รู้จักพี่จากไหนตอนช่วงยังเต้นอยู่ปะ
น่าจะนะพี่น่าจะเป็น
งั้นก็ cover dance
อาจจะประมาณ
พี่นัทเต้นเหรอ
ก็
ตอนช่วง
พี่เต้นแบบทำไทยเลย
ไม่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 
อ๋อรำไทยใช่ไหม
อย่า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 เอาอย่างนี้ดีกว่าให้พี่ปอนลองบอกผลงานที่ทำให้แบบว่าคนรู้จักพี่อะไรอย่างงี้กันในนามแบบของตัวพี่อะไรอย่างเงี้ย
ให้ในนามวงการตอนนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับโฆษณากำลังจะออกมาเป็นโฆษณารถนะครับผมกำลังจะออกในเดือนไม่ใช่
ฟอร์ดเรนเจอร์ป่ะพี่
ในเดือนกรกฎานี้ครับเป็นโฆษณาใหญ่ด้วยอาจจะเข้าโรงหนังด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
อ่า โอเคแล้วเรามาถึงกระบวนการล้างแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปล้างกันดีกว่าครับไป
เชิญครับ เด็กด้านในเลยครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงการล้างกันแล้ว
ใช่แล้วจะเสร็จแล้วตอนนี้ก็คือฟอกไป2รอบนะครับแล้วก็ต่อไปก็ลงสีแล้วก็เสร็จแล้วครับ
นี่จะบอกว่าย้อมมาสองรอบก็คือหัวนี่แบบเป็นสีแบบโทนแบบโอ้โหสว่างมากๆตอนนี้
แต่จะบอกเป็นเกร็ดความรู้นะครับทุกคนก็
พี่อย่าเผลอหลับนะ
สำหรับสายย้อมผมนะ
คือ ครับผมไม่ใช่แค่สายย้อมผมครับการใช้ชีวิตปกติเวลาเราสระผมนะครับ
อ่า
ข้อที่ควรระวังที่สุดตั้งแต่มีประสบการณ์มานะแล้วก็ดู ข้อมูลต่างๆนะครับ ห้ามสระผมด้วยการใช้เล็บเกานะครับ
อุ้ย
เพราะว่าหนังหัวของเรามันบางมากถ้าสมมติว่าเราส่องกล้องจุลทรรศน์เข้าไปอ่ะเวลาเราเกาอ่ะไปดูเลยนะในคลิปอ่ะเอาเล็บเข้าไปขูดตรงเนี้ยหนังชั้นด้านนอกตรงเนี้ยจะถลอกชัดมากแม้เราจะเกาแค่นี้ก็ตาม
อ้าวแล้วพี่มาเกา <laughs> แล้วพี่มาเกา
ก็จะถลอก
โอ้โหเรียบร้อยเลย
ครับอย่าไปเกาหนังศีรษะครับผมเวลาสระผมเวลาเราจะเกาให้ใช้ตรงตุ่มตรงนิ้วตรงนี้พอ
ให้ทำไงแทนครับ
อ่า
ตรงช่วงนี้นะฮะในการทำเวลาคันก็ใช้ตรงนี้พอ
อ่า
มันทำให้หนังศีรษะอักเสบนะครับเกิดปัญหาหลายๆอย่างตามมาเยอะมากๆ
อ่านี่ล้าง
ผมร่วงนี่เกิดจากอะไรครับ
ผมร่วงเกิดจากการที่รูขุมขนอุดตันครับผม ก็คือมีจากปัจจัยหลายๆอย่างคือมลภาวะก็คือแบบด้านนอกอะไรเงี้ยฝุ่นต่างๆที่ไปเกาะในรูขุมขนของ หนังศีรษะของเราเนาะในหนังศีรษะเราจะมีรูขุมขนอยู่ แล้วปัจจัยหลักๆที่มัน ผมร่วงเยอะๆเนี่ยก็คือเราใช้ครีมนวดหรือ conditioner เนี่ย ก็คือ เข้าไปในหนังศีรษะแล้วไอ้ conditioner เนี่ยที่เป็นสารเคลือบมันไปอุดตันในรูขุมขน
อ่า
ใช่ไหมพออุดตันปุ๊บทีเนี้ยไอ้ผมที่ควรที่จะงอกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันงอกขึ้นมาไม่ได้ ใช่ไหมนั่นแหละมันก็เลยหลุด อะไรครับ
อันนี้ผมถามเป็นความรู้พี่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปทำแบบว่าพวกแบบดีท็อกหนังหัวอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ดีท็อกหนังหัวได้ก็อยู่ที่ว่าคนที่ดีท็อกให้เขามือเบาแค่ไหน ชำนาญแค่ไหนอะไรเงี้ย ดีท็อกได้เพราะว่าปกติเราก็ต้องดีท็อกอยู่แล้วมันมีแชมพูที่สำหรับดีท็อกหรือ สารที่เอาไว้ดีท็อกหนังหัวอยู่แล้ว
อ่า
ใช่เราสามารถทำเองได้ครับผมแต่ อย่าเกา
เข้าใจป่าวว่าอยากเอาอะ โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงการล้างแล้ว บอกเลยว่า เย็นสบายหัวแล้ว ไม่แสบแล้ว
จากที่ทรมานมานาน
จากที่ นั่งทรมานมาประมาณ3 ล้านปี ก็คือกำลังจะเย็นแล้ว
ใช่ครับ และนี่คือสีดำครับ
เรียบร้อย เรียบร้อยเลยทีนี้ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันเลยดีกว่าทำไมพูดแล้วมันแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนล้างผมเสร็จเลยดีกว่าครับไป เย้
ฉันผิดเองที่ดูดีมากไปฉันผิดเองที่หล่อเกิน
หล่อเกิน
อันนี้ได้สีแล้วนะพี่
อันนี้เราย้อมเป็นสีชานมเนาะ
อืม
แล้วก็อุ้ยเอาจริงค่อนข้างตรงโจทย์พอสมควรเลยนะ
Ash blonde นะ
ไม่ตรงใจผมเลย
ash blonde
ก็ตรงนี้ก็เป็นทรงอะไรนะ เราตัดทรงอะไรไปนะ
undercut
undercut แต่ว่าเป็น
ครับ
undercut ผสมที่ผมผสมผสานเอาเองเป็นเทคนิคของตัวเองนะครับผม มันจะไม่เหมือน undercut ที่แบบว่าคลาสสิกทั่วไปที่แบบว่าตรงนี้ตัดแล้วตรงนี้ต้อง crop ลงมาเหมือนทรงเอเลนเยเกอร์ประมาณนี้ อันนี้เรียกว่า undercut นะครับผมก็อะไรต่อส่วนสีก็เป็นash brown ash blonde ประมาณนี้ครับอยู่ในโทนประมาณนี้ใช่ครับ
สี แอชบา ประมาณนี้อยู่ใน
เวลาหลุดออกมาก็จะเป็นสีชานมประมาณนั้น โอเค ใช่ อะไรเอ่ย
ผมอยากให้แบบพี่ปอนฝากร้านหน่อยครับผมว่าเอ้ยการเดินทางมายังไงแบบว่าเรื่องเรทราคาอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
โอเค โอเค
ช่องทางการติดต่อด้วยครับ
ช่องทางติดต่อด้วย
โอเคครับ
ว่าติดต่อได้ยังไงบ้าง
ชื่อร้าน Spring Time Salon นะครับผมเป็นเจ้าของร้านนะครับ ชื่อปอนนะครับผมอยู่ซอยวิภาวดีซอย2แยก6นะครับ
ครับผม
ก็สามารถมาติดตามได้ครับ สามารถดูคอนเทนต์ในTikTok แล้วก็ Instagram ได้นะครับ ชื่อสมปอนหรือสมปอนที่เป็นช่างทำผมครับผม
อ่ะขึ้นอินเสิร์ตด้วยนะ
ใช่ครับ
วันรับงานพวกโฆษณาไหมครับ
ถูกต้องครับ รับงานโฆษณาด้วยครับ
โอ้สุดๆเลยใครอยากจ้างนี่จ้างได้เลยครับทุกคน
มี warp IG แจกไหมฮะ
ได้ครับ_sompond ครับผม สมพรนั่นเองใช่ครับ
เย
อย่าลืม้ไปติดตามงานโฆษณาที่จะมากรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผมเย้
โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็จบกันเพียงเท่านี้แต่วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันเนาะ เหนื่อยกันหมดแล้วสภาพแต่ละคนสภาพช่าง
อิดโรยมากเลยนะครับ
อิดโรยมากตอนนี้
มาหมดแล้ว
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับผมแล้วก็อยากเห็นพับหรือภูมิทำทรงผมอะไรก็ดูคลิปหน้าติดตามพี่ปอนด้วยตรงนี้
Skinhead ครับผม
เดี๋ยวรอดูอ่ะสำหรับ
ซากุระกิเลย skinhead แดง
เดี๋ยววันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
พุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป